ได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาทับลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วเราหากล่องโฟมที่มัน เล็กกว่าใบนี้อีกนิดนึงนะเราก็ เอาครอบลงไปจะเอาตั้งแบบนี้ก็ได้จะเอาคว่ำลงแบบนี้ก็ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ฝนตกทั้งวัน ก็ไปทำงานข้างนอกไม่ได้ ดีว่าได้ตัดหญ้าอะไรไปก่อนช่วง 2-3 วันที่แล้ว ก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำงานในร่ม นะอยู่ในร่มอยู่ในโรงตัวนี้ จะมา หุ้มพลาสติกกล่องโฟมท่านผู้ชม กล่องโฟมก็สั่งมาจากร้าน TikTok ร้านใน TikTok 4 ใบ 210 บาท เนี่ยเขาก็แพ็คอย่างเงี้ยมาอย่างดีแพ็คมาให้เรา4 ใบ 210 บาท เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ210 บาทนี่ไม่ได้เจาะฝานะครับ ฝาไม่ได้เจาะเรามันต้องมาเจาะเอง นี่แบบนี้ กล่องก็แบบนี้ ก็น่าจะเป็นกล่องขนาดกล่องกุ้งเนาะกล่องกุ้ง ก็เหมาะสำหรับการเอามาปลูก ผักแบบไฮโดรโปนิก ใครสนใจที่จะ ซื้อจะหามา ปลูกมาใช้ก็สั่งซื้อได้ ใครขี้เกียจเอามาเจาะเอง ใครขี้เกียจเอามา หุ้มพลาสติกเองก็ สั่งซื้อแบบที่เขาเจาะเรียบร้อยมีเจาะฝาสำเร็จมี หุ้มพลาสติกให้เรียบร้อยก็มีแต่ว่าราคาก็ จะแพงไปอีกนิดนึงนะ ราคาก็จะแพงไปตามที่เขาทำให้เราอันนี้ผมทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว4 ใบ ตอนนี้ก็จะมาทำอีก4 ใบนะครับท่านผู้ชมมีทั้งหมดจะ8 ใบ นะครับ ขออนุญาตเอาลงไปข้างล่างก่อน เนาะเดี๋ยวจะ สำหรับพลาสติกที่เอามาทำเอามาหุ้ม ผมใช้พลาสติกอันนี้พลาสติกที่เอาคลุมแปลงปลูกผัก อันนี้ซื้อมานานแล้วจำไม่ได้ว่าม้วนนี่เท่าไหร่ ซื้อมาคลุมแปลงปลูกผัก แล้วมันเหลือก็เลยเอามาตัดที่จะเอามาคลุมนี้ เวลาพลาสติกที่เราจะมาคลุม ความยาวเท่ากับ1 เมตร ความกว้างเท่ากับ1 เมตรจริงๆมันก็ไม่ถึงหรอกมันก็ประมาณ98ก็เลยเอาเมตรไปเลยนี่ก็90 กว่าก็เอาเมตร เมตรคูณเมตร นะหน้ากว้างหน้ายาวเนี่ยเอาอย่างละ1 เมตร นะครับเพราะว่าเราวัดจากตรงนี้ขึ้นไป วัดที่มันลึกเข้าไปข้างในวัดความกว้างวัดที่มันขึ้นมาแล้วก็วัดตรงนี้อีก นะเราถึงจะได้พอดี ก็ความยาวเท่านี้1 เมตร กว้างเท่านี้1 เมตรมาดูวิธีทำกันเลยครับ ผ้าพลาสติกเราก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย ประมาณเมตรคูณเมตรก็ได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาทับลงไปแบบนี้ สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะครับ แต่คนที่เขาทำแล้วเก่งแล้วก็ผ่านไปเลยครับไม่ต้องดูผ่านไปเลยเดี๋ยวจะมารำคาญไอ้นี่ตานี่ พูดมาก นะมาสอนสังฆราชอีก คนที่ไม่เป็นก็ดูได้คนที่เป็นแล้วก็ผ่านไปเลยครับ เสร็จแล้วเราหากล่องโฟมที่มัน เล็กกว่าใบนี้อีกนิดนึง นะเราก็ เอาครอบลงไปจะเอาตั้งแบบนี้ก็ได้จะเอาคว่ำลงแบบนี้ก็ได้กดลงไปครับ กดลงไปให้มันได้แบบนี้ เสร็จแล้วฝั่งนี้เราก็ ปลายด้านนี้เราก็มาผูก นะจับปลายพลาสติกทั้งสองด้านเอามาผูกติดกัน เผื่อ คนอยากจะปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก ไว้กินไว้นั่น หุ้มพลาสติกหุ้มอย่างไร ด้านนี้เหมือนกันด้านนี้เราก็เอามาผูก นะครับ เนี่ยอย่างละเม็ดนะพอดีเลยท่านผู้ชม เผื่อเรากดเผื่อเราผูกเชือกอะไรผูกปลายมัน พอดีเลย ต้องผูกนะครับถ้าไม่ผูกมันเวลาเอาน้ำเติมน้ำเนี่ยน้ำ จะดึงมันลงไป นะน้ำจะดึงแล้วมันจะหลุด อ้าว ส่วนพลาสติกฝั่งนี้ ถ้าไม่มีเทปก็ไม่ต้องปิดก็ได้ที่ว่าถ้าเราผูกแน่น นะแต่ว่าถ้าเราผูกไม่แน่นก็ใช้นี่ เทป ที่เอามา ปิดลังกระดาษเนี่ยนะท่านผู้ชม เวลาเราส่งของก็ใช้เทป สีน้ำตาลเทปนี่แหละ แล้วก็แปะลงไป แล้วก็กลับด้าน แปะยึดให้มันแน่น นะให้มันแน่น ให้มันแน่นให้มันเรียบร้อย ส่วนด้านบนนี้ ใส่สักหน่อยหนึ่งก็ดี ด้านที่เราผูกปลายเนี่ยนะครับด้านที่เราผูกปลายเนี่ย ยึดให้มันแน่นนิดหนึ่งก็ยังดี จริงเขาก็ ใครประหยัดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าถ้าเราทำใช้เอง อยากใช้นานๆเนาะ อยากใช้นานๆเราก็เอาเทปยึดซะ เทปก็แปะเข้าไป ล็อกเข้าไป มันก็จะได้แน่น นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็เอานี้ออก เนาะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยเรากดลงไปมันก็จะเรียบมันก็จะงาม นะครับ อันนี้ ด้านที่ผูก เงื่อน เอาปลายเชือกเอาปลายพลาสติกมาผูกกันแล้วก็ล็อก ด้านข้าง ด้านนี้ผูกแล้วก็ล็อก ด้านนี้ อันนี้ก็พร้อมที่จะไปปลูกแล้วครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มีข้อสงสัยอย่างไรอยากถามเรื่องเกี่ยวกับการผูกกัน อันนี้ก็ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้ท่านผู้ชม ท่านที่เก่งแล้วท่านที่ทำเป็นแล้วก็ผ่านได้เนาะอันนี้สำหรับเกษตรมือใหม่ เกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่เกษตรอะไรก็ได้ที่อยากจะลงมือทำอยากจะปลูกผักในน้ำปลูกผักแบบกล่อง ดูตัวอย่างนี้ก็สามารถทำตามได้เลยครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ